เข้าได้ไหมเนี่ยเป็นครั้งแรก โอ้ลืมเอาครีมมาว่ะ ต้องพกครีมด้วยแล้ว ครีมบีบสิว ยิงทิ้งกันเดือมั้ง หัว หรือว่ายังไงมันก็ต้องมานี่มั้ง อุ้ยลมระยะไกล อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน เข้าไม่ได้ เนี่ยยิงแต่คนนี้เนียนหรือเปล่าเนียนหรือเปล่าเราอะ อุ๊ยอุ๊ย หัว